ทำเราก็มีเวลาอย่างนี้แหละ เราก็มาเล่นอย่างนี้เห็นไหมมันก็ไม่มีเวลาทำเนาะ ถ้าไปอย่างนั้นเราก็ทิ้งโทรศัพท์เลยนะ เขาบอกไม่จำเป็นต้องไปวัดอืมมันถูกต้องถ้าคุณทำได้อยู่ที่บ้านอ่ะแต่อยู่ที่บ้านคุณไม่ทำคุณก็มัวดูโทรศัพท์คุณก็ทำโน่นทำนี่ สวัสดีค่ะคุณนานคร สวัสดีค่ะเสน่ห์ ค่ะอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะโยงขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจมาทานข้าวด้วยกันค่ะ ยงก็สวัสดีค่ะเยเล็กยงก็สวัสดีค่ะพี่นันยงก็สวัสดีค่ะพี่สินี เยเล็กก็สวัสดีค่ะคุณนานครเยเล็กก็สวัสดีค่ะ น้องยงคุณยายก็สวัสดีค่ะคุณนานครคุณนานครสวัสดีค่ะน้องยง เสน่ห์ก็สวัสดีครับแซ่บๆครับค่ะมาค่ะมาค่ะ เสน่ห์ก็สวัสดีค่ะป๋าน่าน อย่างนี้กินข้าวเหนียวค่ะนึ่งข้าวเหนียว คุณยายเล็กก็สวัสดีค่ะคุณเสน่ห์ เสน่ห์ก็สวัสดีค่ะคุณยายเล็กยงกับพี่เสน่ห์ งานนครกับคุณเสน่ห์สวัสดีครับคุณยายกับคุณเสน่ห์สวัสดีค่ะ เสน่ห์ก็แม่นางอึ้งยง <laughs> เสน่ห์ก็อ้ำดีครับ คุณยายก็คุณยงสวัสดีค่ะคุณนานครคุณยายกับหลานสวัสดีครับ ทีนี้ก็พี่เสน่ห์สวัสดีค่ะ ทีนี้ก็คุณคุณยงสวัสดีค่ะ นานครกับคุณยายเล็กสวัสดีครับ ใช่ถูกต้องมาไหนไม่ได้ไปวัดก็ไม่ได้เที่ยวหาเพื่อน ดีแล้วยายเล็กดีแล้วมีโอกาสรีบทำรีบไปเลย เจ๊จุ๋มอยากมีโอกาสแบบมันมั่งแต่ไม่ค่อยมีแถวบ้านไม่ค่อยมีเจ๊จุ๋มจะมีโอกาสเฉพาะช่วงเข้าพรรษาทุกวันพระ <laughs> นึ่งเหมือนกันนะคะ <laughs> เสน่ห์ขำมานึ่งเหมือนกันค่ะ วันนี้นึ่งข้าวเหนียวกินนึ่งข้าวเหนียวปกติก็กินข้าวเจ้าข้าวสวยเนี่ย แต่วันนี้นึกอยาก ก็เลยแช่ข้าวเหนียวไว้นึ่ง คุณยายก็หัวใจกอดๆมานะคะเสน่ห์กับคุณยายสวัสดีครับ คุณยายก็หัวใจกอดๆมานะคะขอบคุณค่ะ น้องนางนครขอบคุณที่นี้สวัสดีครับหัวใจกอดๆมานะคะ เป็นไหนคุณยายสวัสดีครับ ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ เจ๊ตุ่มจิ้มจิ้มนี่อะไรพริกตาแดงนะพี่น้องกินได้อันเดียวนี่แหละ กับปลา ไก่กินไม่ได้ไม่มีฟันเคี้ยวปวดฟัน ปวดฟันกราม คั่วไก่บ้านอร่อยนะ น้องสะใภ้ก็ทำมาให้ วันนี้เจ๊จุ๋มเลยไม่ได้ทำกับข้าวมาถึงก็มากินข้าวได้เลย ขอบคุณค่ะเก้าล้านดวงใจเก้าล้านไลค์เก้าล้าน love ไว้สามนาทีนะคะขอบคุณสิบล้านดวงใจค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะโอ้ลืมวันไหนก็ลืม เดี๋ยวนะคะพี่น้อง